คุยกับพี่ยีราฟเหรอยู น้ำลายยืดเลย เพิ่งตื่นเหรอครับ เล่นกับพี่ยีราฟเหรอลูก นี่ไงพี่ยีราฟ ยิ้มให้พี่ยีราฟเหรอครับ อะไรติดหัว อะไรอะคุยกับป้าป้าเหรอ เอ้ยคุยกับป้าป้าเหรอคะ คุยกับป้าโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่นี่แม่แม่ วิ <laughs> จะบินเหรอลูก อืม